คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาเจอกันเช้าเลยนะทุกคน ก็เช้านี้มาอยู่กันหน้าเกมเพื่อนรักสาวถ้ำนะคะ อ่ะเหมือนเดิมมากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ ก็เป็น รอบเช้านะมี2ค่ายอ่ะกดที่อะไร รอบเช้ามี2ค่ายนะ PG กับแพนมาติกนะคะ ก็มี2เกมที่รู้จักมักคุ้นกันดีนะ กับสาวถ้ำแล้วก็อียิปต์นะ 2เกมนี้เราก็ ยังไม่เคยเล่นนะ อ่ะก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน กลุ่ม Jackpot Time นะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกนะ ดีที่สุดในเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะ เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ เอาไว้ เป็นแนวทางนะ เรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เลือกนะว่าจะ เล่นเกมอะไรดีก็อาจจะตามกันได้เนาะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุน500บาทนะคะ มาเริ่มกันที่เบส10เลยนะ วันนี้ขอไม่ซื้อฟรีแล้วกันนะทุกคน ขอปั่นเรื่อยๆแล้วกันนะ สาวทำรู้สึกว่าจะซื้อฟรี แทบทุกครั้งเลยนะที่มาเล่น นานๆทีจะไม่ได้ซื้อฟรีนะสำหรับสาวถ้ำ เค มาไม่ถึงช่อง2ไอ้ม่วงสวย เอาได้น้ำเงินได้เขียวต่อ เข้าฟรีอีก เข้าฟรีอีก สวย เข้าฟรีโคตรเร็วไอ้เหี้ย มา แตกนอกไป200นะ แล้วก็เข้าฟรีด้วย ไอ้น้ำเงิน สวย เคมาช่อง3เคเต็มแผง เต็มแถวเลยนะช่องแรก เรียงเป็นแถวเลย ไอหัวแดงไปดี 700 ไอเขียว สวย น้ำเงิน 870 โอ้โห ปีแรกก็ปาไป 1,300 แล้วนะ แตกในอีก แตกในอีก แตกในไปเพื่อน แตกในเพื่อน เจ 2,000 แล้ว 2,000 โคตรเร็ว แตก 2,000 อย่างเร็วอะ ปีแรกก็ 1,376 บาท เราปรับเบ็ดหน่อยดีกว่านะ มา เบ็ด 20 ไปเลย ได้ทุนมาต่อแล้ว 2,000 ต้องมีอะไรบ้างแล้วนะ เบ็ด 20 แต่ก็จะไม่ซื้อเหมือนเดิมนะทุกคน ปั่นเรื่อยๆนะ ให้มันแตกของมันเอง ไอ้เขียว สวย เค โอ้ย ไอ้ม่วง 10 ช่อง 3 เค ไอ้น้ำเงิน เค อุ้ยได้ว่ะ 144 JA สวยๆทั้งนั้น เอ้า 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 เอ้าเฉย เข้าฟรีเฉย เข้าแบบงงๆ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย รู้ตัวอีกทีก็คือเข้าไปแล้ว 4ตัวไปแล้ว scatter ไอ้เขียว ไอ้น้ำเงินด้วยนั่นแหละ โคตรสวยเลย โอ้โห ได้แค่600เอ้า แตกในไปดี สวยงามจัด กำลังบ่นว่าได้แค่600นะ เบ็ด20 แต่ว่ามันแตกในให้ มันขอแก้ตัวอีกรอบนึง มา แตกซ้ำแตกซ้อน ยังได้ลุ้นอยู่ อย่างน้อยไม่เข้าก็น่าจะได้เคหรือไอ้น้ำเงินสักตัวหนึ่งนะ สวย 3,000 แล้ว พอใจแล้ว 3,000 นี่ก็โอเคแล้วนะ 3หมุนสุดท้าย 4,000 ไป อีกนิดเดียว จะ 4,000 เออ 4,000 อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้น้ำเงินทุกคน คือแบบ มันได้ยากมากเลยนะ ช็อตแบบเนี้ย แล้วก็แบบ คูณเท่าไหร่ เออเนี่ย คูณ 34 ด้วยนะ 6,000 กว่า จริงๆ 4,000 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน สำหรับ การเข้าเองนะ เราไม่ได้ซื้อได้ 4,000 นี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ ทุน 500 แต่ว่าไอ้น้ำเงินช็อตสุดท้าย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็พอแค่นี้ดีกว่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย